อ๋อ เฮ้ยยืมหมวกได้ไหม หมวกอยู่ไหน
อยู่ในห้อง ถ่ายเองก่อนแล้วกันช้า แอบเพิ่งมาแอบก่อนแอบแอบแอบ
โอเคแล้วกล้องฉันเนาะ
เฮ้ยเขาให้ฟิลิปปินส์มาเป็น top สิบ
เอาดี
พี่วัดโพส
จริงปะเนี่ย ไหน ไหน อ้าว โรเบต้า
ไหนขอดู
เห็นอะไร จริงปะเนี่ย
จริง
โอ้ my god น้ำตาจะไหล โรเบต้า โอ้ my god
แสงทั้งหมดแล้วสาว
หาอะไรต่อ
ยืนยืน
หุย
ยืนให้เห็นรองเท้า
ทำไมต้องสะพายกระเป๋าด้วยอ่ะมันอยู่ในห้อง
อ๋อแล้วแต่
มันแค่สามวิเอง
ไม่รู้ของปลอมหรือเปล่าหรือพี่วัดลบ
อ้าว
จบ
อ้าว
ในของพี่วัดไม่มีอ่ะ
ได้รูปยัง
เอาดี
อุ้ยเหมือนกล้องฟิล์มอ่ะมันเป็นน้อยๆอ่ะ ดังอ่ะ
ให้หนูนั่งดีกว่า แต่หนูก็อยากยืน จริงไหมเนี่ยคนในร้านก็คือตกใจหมดแล้วนะ จริงๆมันถอยหรือถอยได้อีก
สามนี้มันเหนื่อยอยู่นะ โอเคได้รูปแล้ว
ถ่ายให้หน่อยดิ ถ่ายให้หน่อยดิ
เนี่ย
ฮุบ
อุ้ยพริกเกลือ
ซ้ายมาอีกนิดนึง เอาแบบขายาวว่ามันมีโหมดอีเนี่ยแบบขายาวสตัด
ไม่เอาเหมือนเหมือน
ไม่ไม่ลองดูจริงจึง
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะพุทราหวานมาก
พุทรา
ยาวมาก
โอเค
อืม
ไป ผมผม
พริกเกลือคือสุด มันยังมีแสงเหรอ
เอออันนี้ได้ อันนี้น่ารัก นั่งนั่ง ยกสะโพกหลังขึ้น เออ เอาปลายเท้ามานี่ฉีกมานี่ เออ ตรงๆมา เอียงคอไปนู่นได้ไหม ได้ ลองดูจ้า
กูรู้
เทมาฝอฝอไหนคะ
เออได้ได้ สรุปจริงไหมเนี่ย
ผู้สาวหวานไหม
หวาน
หวานมาก หวานแบบเหมือนแช่น้ำตาลมา
ก็เข้าไปดูมาของพี่วัดไม่มีอ่ะ
แรงมากใครแกล้งนิสัยไม่ดีเลย
เนี่ย
เกลเหรอ ไม่เกลสิ
ไม่เอาสิ
แต่หนูชอบเขาเขาสวยมากเลย
อืมพี่ก็แต่ลาย
เขาน่ารักเนาะ
เขาสวยใช่ไหมเพราะว่ามีคนบอกว่าเขาเหมือนเหมือนแฝดกับหนูว่าหนูก็สวย
หมดเลย
หวานไหม
เพิ่งเคยกินนะ